สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะจ้าพี่น้อง สิพามาเบิ่งวิธีการแกงของสาวปลาเนาะจ้า สาวปลาว่าสิเอาคลิปลงให้เบิ่งแต่หลายมื้อแล้วจ้า ก็บ่ได้ตัดต่อจักเทื่อเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ก็เลยลืมเลยจ้ะพี่น้อง มามื้อนี้ก็เลยได้ฤกษ์งามยามดีจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ดองคลิปไว้บักหลายมื้อเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เอาละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวปลาสิพาไปเอาหน่อไม้อยู่สวนนำเนาะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้บ้านสาวปลาเอิ้นหน่อไม้ไผ่สังไพรเด้จ้ะพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นคือกันบ่จ้ะ คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้สิเป็นหน่อไม้ไผ่บ้านจ้ะ แต่ว่าส่วนโตสาวปลาก็ว่าหน่อไม้ไผ่สังไพรล่ะ มันแกงแซ่บกว่ากันเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ มีตั้งแต่หน่อใหญ่ๆ จ้ะพี่น้องจ้า เอ้า ย่างมาพ้อบักม่วงสุกจ้า สวนบักม่วงอีตาจ้ะพี่น้องจ้า ปีนี้บักม่วงบ่ค่อยดกปานใดจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าพี่น้องเห็นคลิปปีกายนี่เนาะ ที่สาวปลาเอาลงน่ะเนาะจ้ะ อู้ย บักม่วงดกคักจ้ะ เป็นหย่อยๆ ยำยางอยู่จ้ะพี่น้อง ปีนี้บ่ค่อยปานใดจ้ะ แต่ว่าก็พอได้กินจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สาวปลาได้มาแล้วก็มาปอกเปลือกเนาะจ้ะ ก็มาฝานจ้ะ เอามีดสองคมฝานบางๆ จ้ะพี่น้อง ถ้าฝานบางๆ มันก็สิต้มจืดง่ายเนาะจ้ะ ยามแกงมันก็สิเข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะจ้ะพี่น้อง ก็แต่ว่าตอนแกงสาวปลาก็เอาแบบเป็นหน่อแกงใส่นำเนาะจ้ะ แบบอารมณ์ตอนแกงก็อยากกินแบบเป็นหน่อใหญ่ๆ แบบยำปุๆ นะจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าตอนต้มสาวปลาก็ต้มเทิงแบบฝานแบบเป็นหน่อนะจ้ะ ทีแรกก็ว่าสิต้มเป็นหน่อไว้กินกับตำบักหุ่งจ้ะ ที่ไหนได้บัดแกงเอามาแกงใส่กันจ้ะพี่น้อง นี่ละจ้ะ ฝานแล้วเรียบร้อย เฮาก็เอามาต้มจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็ถิ่มหน่อไม้ลงไปจ้ะ ต้ม สาวปลาสิต้มประมาณสองน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง ระหว่างถ้าหน่อไม้จืดเนาะจ้ะ สาวปลาก็สิพามาเก็บผักขาหลังบ้านเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย มีแต่ยอดอ่อนๆ จ้ะพี่น้องเบิ่ง เว้าเรื่องผักขานี่ก็กินกับหยังก็แซ่บจ้ะพี่น้อง ใส่แกงหยังก็แซ่บ ทอดใส่ไข่ซื่อๆ ก็แซ่บจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปลูกบ่ยากจ้อยพี่น้อง ปลูกไว้ซื่อๆ บ่ได้ยากนำฝุ่นนำปุ๋ยหยังจ้ะ ฝนตกมาเฮาก็มาตัดง่ามันออกเนาะจ้ะ ให้มันป่งยอดอ่อนๆ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาเบิ่งส่วนประกอบ ป๊าด หลายคักขนาดจ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ สาวปลาปั่นยานาง ปั่นแล้วเรียบร้อย เฮาก็มากรองเอาใบมันออกเนาะจ้ะ เอาตั้งแต่น้ำยานางเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ ใส่แบบข้นๆ เขียวๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่ข้าวเบือเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวเฮาตำเรียบร้อยนี่จ้ะ เฮาก็ใส่ลงไปก็คนให้มันแตกๆ จ้ะพี่น้อง อย่าให้มันจับโตกันเป็นก้อนเนาะจ้ะ แล้วเฮาก็ใส่หน่อไม้ลงไปจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่ส่วนประกอบพวกเห็ด สำมะปีเห็ดจ้ะพี่น้อง <laughs> ใส่เห็ดเผาะเห็ดเฟืองลงไปจ้ะ มีหมากแข้งหมากบวบจ้ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าลงไปจ้า นี่จ้ะ เพิ่มความนัว ความพะนะ <laughs> ลิ้นแข็งจ้ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็ใส่หมากลูกโดดลงไปแบบจุกๆ เลยจ้ะพี่น้อง อู้ย เบิ่งจ้ะ ถนัดกินจ้ะ ถนัดกินลูกโดดจ้าพี่น้อง อันนี้ขาดไม่ได้จ้ะพี่น้อง ใส่ชูรสลงไป ผักขาจนว่าเหี่ยวจ้ะ ซ้ำสิได้แกงพี่น้อง โอ้ นี่จ้ะ เฮาก็คนผักขาจุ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 จักหน่อยจ้ะ หน้าตาก็สิได้ประมาณนี้ละจ้ะพี่น้องจ้ะ อู้ เป็นตาแซ่บแฮงจ้ะ สุดท้ายท้ายสุดสาวปลาก็ใส่ผักกะแยงลงไปแล้วก็ปิดแก๊สจ้ะพี่น้องจ้ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ อู้ย แซ่บปานสิได้เลียศอกพุ้นจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บคักขนาดจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาละจ้ะ สาวปลาลาไปก่อนจ้า